สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาสอนเรื่องวิธียื่นภาษีออนไลน์ปี หกสาม สำหรับผู้ที่ติด เกณฑ์รายได้พึงประเมินปี หกสอง ของกลุ่มเราชนะนะคะ สำหรับผู้ที่ตรวจสอบสิทธิ์แล้วไม่ผ่านนะคะ ก็ยังมีแจ้งสถานะว่าท่านเป็นผู้มี เงินได้พึงประเมินเกิน สามแสน บาทนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ยื่นภาษีออนไลน์ในปี หกสาม นะคะ ก็ให้รีบยื่นภาษีออนไลน์กันนะคะ แล้วก็ รอการตรวจสอบในรอบต่อไปก็คือวันที่ สิบเก้า มีนาคมนะคะ สำหรับผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์เราชนะนะคะ ที่ติดสถานะ ผู้มีเงินได้พึงประเมินเกิน สามแสน บาทในปีภาษี หกสอง นะคะ ยังไงก็ต้องยื่นภาษีอยู่ดีนะคะ เพราะว่าในฐานข้อมูลของสรรพากรนั้นไม่มี ข้อมูลภาษีปี หกสาม ของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าเรากดทบทวนสิทธิ์ แต่ถ้าเราไม่ยื่นภาษีปี หกสาม การตรวจสอบสิทธิ์ออกมาก็จะไม่ผ่านก็จะติดรายได้พึงประเมิน สามแสน บาทอยู่ดีนะคะ วิธีการที่จะเข้าไปยื่นภาษีออนไลน์ปี หกสาม นะคะ ก็ ให้ไปที่ Google นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ แล้วก็ค้นหานะคะ เสร็จแล้วก็จะเข้าสู่หน้าเว็บของสรรพากรนะคะ ก็จะมีปุ่มให้ยื่นภาษีออนไลน์ปี หกสาม นะคะ ให้กดที่ปุ่มยื่นออนไลน์นะคะ แล้วก็กดยื่นภาษีภงด เก้าสิบทับเก้าสิบเอ็ด ค่ะ ถ้าบางคนนี่อาจจะไม่เคยยื่นภาษีเลย แต่ว่าติดรายได้พึงประเมินนะคะ เวลาเราเข้าไปหน้าเว็บสรรพากรก็ต้องสมัครเป็นสมาชิกก่อนนะคะ ถึงจะ สามารถยื่นภาษีออนไลน์ได้นะคะ ให้กดที่ปุ่มสมัครสมาชิกนะคะ เสร็จแล้วให้กดสัญชาติไทยค่ะ ก็จะเข้าสู่หน้าให้เราคีย์ข้อมูลของเรานะคะ ช่องแรกเลขประจำตัวผู้เสียภาษีนะคะ ก็ให้เราใส่เลขบัตรประชาชนของตัวเองนะคะ ลงไป เสร็จแล้วคำนำหน้าชื่อนะคะ นายนางนางสาวนะคะ ก็ให้พิมพ์ลงไปได้หรือว่าก็กดที่ลูกศรช่องสีฟ้านะคะที่เป็นลูกศรลงนะคะ ให้เลือกนายนางนางสาวนะคะ แล้วก็ใส่ที่ช่องชื่อนะคะ ชื่อกลางไม่ต้องใส่นะคะ ไปใส่ที่นามสกุลค่ะ แล้วก็ใส่วันเดือนปีเกิดนะคะ วันที่เดือนนะคะ แล้วก็ปีพศเกิดนะคะ เสร็จแล้วก็ให้ใส่หมายเลขหลังบัตรประชาชนนะคะ หมายเลขหลังบัตรสองตัวแรกนี่จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ส่วนตัวที่เหลือนี่ก็จะเป็นตัวเลขทั้งหมดนะคะ เสร็จแล้วก็ให้กดปุ่มทำรายการต่อไปค่ะ แล้วก็ให้กรอกที่อยู่นะคะ บ้านเลขที่หมู่อะไร ซอยอะไร มีซอยไหม มีแยก มีถนน ตำบล อำเภอ จังหวัดนะคะ ให้เราใส่ที่อยู่ลงไป ที่อยู่ที่เราอยู่ปัจจุบันก็ได้ หรือว่าที่อยู่ตามทะเบียนบ้านก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็ให้ใส่หมายเลขผู้ใช้นะคะ ก็ให้ใส่หมายเลขบัตรประชาชนลงไปนะคะ แล้วก็ใส่รหัสผ่าน ที่เราจะจะใช้เข้าเว็บสรรพากรในครั้งต่อไปนะคะ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งนะคะ ก็คือตัวเดิมที่เราจะใช้เข้าเว็บสรรพากรนะคะ เหมือนบรรทัดข้างบน เสร็จแล้วก็ให้เราคลิกสถานที่เกิดนะคะ คำถามนะคะ เลือกสถานที่เกิด เราเกิดที่ไหนนะคะ แล้วก็เราก็ตอบไปว่าเกิดที่จังหวัดอะไรนะคะ เพื่อเอ่อใช้ในการเข้ารหัสครั้งต่อไปนะคะ เวลาเราอาจจะลืมรหัสผ่าน หรือว่าลืมหมายเลข user นะคะ เราก็สามารถที่จะใช้คำถามนี้เพื่อเข้าสู่เว็บสรรพากรได้นะคะ เสร็จแล้วให้กดปุ่มทำรายการต่อไปค่ะ ก็จะเข้ามาสู่หน้าแสดงแบบรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ ก็จะมีข้อมูลที่เราลงไปเมื่อกี้นี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาดูที่ด้านล่างนะคะ คลิปนี้จะสาธิตวิธีการคีย์ภาษีของคนโสดนะคะ แต่ถ้าใครจดทะเบียนนะคะ ก็ให้ติ๊กคำว่าสมรสนะคะ แล้วก็ต้องลงข้อมูลของคู่สมรสไปด้วยนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็ให้ติ๊กที่ช่องแรกนะคะ มาตรา สี่สิบ นะคะ เงินได้จากการจ้างงานนะคะ เสร็จแล้วก็ทำรายการต่อไป พอเข้าสู่หน้านี้นะคะ ก็ให้เราติ๊กที่ช่องแรกนะคะ ให้เราลงรายได้ของเรานะคะ สมมติว่าเราอาจจะรับเงินสดนะคะ ไม่ผ่านบัญชีธนาคารนะคะ แล้วก็คำนวณโดยการรับรายได้แต่ละเดือนของเรา สมมติว่าเรารับเดือนละ เก้าพัน นะคะ เราก็เอา เก้าพัน ไปคูณ สิบสอง เดือนนะคะ ก็คือ หนึ่ง ปีนะคะ เราคูณได้เท่าไหร่นะคะ เราก็ใส่ยอดเงินได้ของเราลงไปนะคะ สมมติว่าเรารับ เก้าหมื่นหกพัน นะคะ ปีหนึ่ง สิบสอง เดือนเนี่ยรับ เก้าหมื่นหกพัน เราก็ใส่ลงไป เก้าหมื่นหกพัน นะคะ แล้วก็ติ๊กที่ช่องขวามือนะคะ ให้ใส่ ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ ก็จะมียอดเงินเด้งเข้ามาให้กับช่องอื่นๆนะคะ เสร็จแล้วช่องผู้จ่ายเงินได้นะคะ ก็ให้เราใส่หมายเลขบัตรประชาชนของผู้ที่จะสามารถลดหย่อนภาษีได้นะคะ อาจจะเป็นพ่อแม่ที่เราเลี้ยงดูหรือว่าเป็นผู้พิการหรือเป็นบุตรนะคะ อาจจะ มีลูกแต่ว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะคะ ก็ให้เราใส่ เลขบัตรของผู้ที่เราสามารถลดหย่อนได้นะคะ ก็ใส่ลงไป พอใส่เสร็จแล้วก็กดทำรายการต่อไปค่ะ พอเรากดแล้วก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะคะ รายการลดหย่อนและยกเว้นนะคะ แล้วก็กดทำรายการต่อไปค่ะ ระบบก็จะแสดงแบบให้เราดูนะคะว่าที่เราคีย์ไปแล้วเนี่ยก็คือมีคีย์ตรงไหนบ้างขึ้นรายการตรงไหนบ้างนะคะ ถ้าเราตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ให้กด ยืนยันนะคะ หรือเรียบร้อยหรือเสร็จสิ้นนะคะ ช่องด้านล่างนะคะ ก็จะมีเขียนไว้นะคะว่าจ่ายเพิ่มเติมนะคะ ศูนย์บาท ก็แสดงว่าเราไม่ต้องเสียภาษีนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนการยื่นภาษีออนไลน์ปี หกสาม นะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว ทางสรรพากรก็จะมีข้อมูลปี หกสาม ของเราแล้ว เมื่อเว็บเราชนะนะคะ ได้นำชื่อที่เราทบทวนไปตรวจสอบใหม่ก็จะมีฐานภาษีของปี หกสาม ที่ไม่เกิน สามแสน บาทต่อปีนะคะ พอเราทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วกดปุ่มยืนยันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาที่หน้าผลการยื่นแบบนะคะ ต้องมีหน้าแบบนี้นะคะ ถึงจะเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดนะคะ ยังไงก็ลองไป ยื่นกันดูนะคะ ทำตามคลิปนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ หลังจากยื่นภาษีแล้วก็ให้มาตรวจสอบ ประกาศผลวันที่ สิบเก้า มีนาคมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อได้รับสิทธิ์เงินก็จะโอนเข้าแอปเป๋าตังในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะคะ โปรดกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ